ผมจะเปรียบเทียบให้ฟังว่า ผมมีเคยไปทางภาคเหนือสองครั้ง ผมจะเปรียบเทียบเหตุการณ์สองเหตุการณ์ก็คือลูกชายผมเนี่ยอยู่ธรรมศาสตร์ ศูนย์ลำปาง เวลาผมไปลำไปลำปางเนี่ย ผมใช้วิธีนั่งเครื่องบินไปลงเชียงใหม่ ทีนี้จากเชียงใหม่จะไปลำปางก็ ติดต่อพรรคพวก พรรคพวกก็ไม่ใช่คนเชียงใหม่พรรคพวกเป็นคนหาดใหญ่ แต่เขาเป็นไกด์ ก็เลยถามเขาว่า มีรถเช่าไหมที่เชียงใหม่อะไรต่ออะไรเขาบอกอ๋อมีเอาเบอร์นี้ไปเลยคุยเสร็จปั๊บเราก็ติดต่อบริษัทรถเช่าที่เชียงใหม่ ติดต่อเสร็จวันที่ไปถึงสนามบินเชียงใหม่บริษัทรถเช่าก็เอารถมาให้เรา ที่เราใช้เพื่อนเราที่ติดต่อเพื่อนเนี่ย มันไม่ต้องใช้เงินมัดจำอะไรต่ออะไรเหมือนตามเกณฑ์บริษัทรถเช่าเพราะอาศัยเครดิตของเพื่อน ก็เสร็จแล้วก็ไปเยี่ยมลูกทีนี้พอไปถึงลูกเนี่ย เขาเรียนไอ้ตรงนั้นแหละมันก็เป็นโอกาสที่เราจะท่องเที่ยวในตัวลำปางซึ่งเราเปิด Google หาสถานที่ท่องเที่ยว นั่นคือผมไม่รู้ว่าที่ Google มีเนี่ยมันเกิดจาก คนลำปางเขาทำขึ้นมาหรือเป็นการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยทำขึ้นมาคือพอเราเปิดสถานที่ท่องเที่ยวมันก็จะมีแหล่งท่องเที่ยว เมื่อเที่ยวเสร็จจนเย็นได้เวลาลูกเลิกเรียนมันก็ถึงเวลาที่ลูกจะพาเราไปเที่ยวตลาดคลองต้าอะไรต่ออะไรที่เป็นที่ท่องเที่ยวตอนเย็นของลำปาง อันนั้นคือคือกรณีหนึ่งนะครับทีนี้อีกกรณีหนึ่ง ผมไปเชียงใหม่ ผมจะเที่ยวผมก็ถามเพื่อนที่เป็นไกด์อยู่ที่หาดใหญ่ เขาก็เลยให้เบอร์รถตู้ ผมก็คุยกับรถตู้ว่า ผมจะไปสามวันผมต้องการลงเครื่องที่เชียงใหม่ แต่วันที่กลับผมต้องการขึ้นเครื่องกลับจากเชียงรายผมต้องการให้เขาจัดทริปเที่ยวให้ผมจากเชียงใหม่ ขึ้นไปเรื่อยล่องไปเรื่อยๆ แล้ววันที่กลับก็กลับมาเชียงรายรถตู้เขาก็ list รายการให้มา ส่งมาทางไลน์ผมก็ดูรายละเอียด คุยกันคุยไปคุยมาคุยเรื่องค่าใช้จ่ายอะไรต่ออะไรเรื่องที่พักอะไรต่ออะไรแต่ตรงนั้นก็มีสามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับ ทีนี้ย้อนกลับมาก็คือเดี๋ยวอย่าอย่าเพิ่งย้อนเดี๋ยวเออ พอไปเที่ยววันที่ไปถึงเขาก็มารับที่สนามบินอะไรต่ออะไรเสร็จก็พาท่องเที่ยวก็โอเคประทับใจแล้วพอมาหารรายหัวแล้ว ไม่แพง ไปกันหลายคนเนี่ยไม่แพง เพราะรถตู้เนี่ยไปได้ สิบคนสบายๆหลวมๆเลย ทีนี้ย้อนมาว่า ถ้าผมเป็นคนต่างต่างถิ่นผมเป็นนักท่องเที่ยว ผมอยากมาเที่ยวงานแข่งเรือที่หลังสวน กรณีที่มีรถเองอ่ะไม่น่ากลัว แต่โจทย์ใหญ่ๆที่ผมคิดว่าที่เป็นโจทย์ที่เราจะทำยังไงให้คนที่เขามา ถ้าเขามีกำลังในการนั่งเครื่องบิน ลงสนามบินเสร็จ ผมว่าถ้าให้เขาต้องเช่ารถ เพื่อมาหลังสวนแล้วพาให้เขามาเช่ารถมาแล้วต้องมาเที่ยวเองเนี่ยผมว่าสเปะสปะ ไม่รู้แหล่งที่เที่ยวหรืออะไรแล้วแต่จะได้สิ่งที่เชิดหน้าชูตาคนบ้านเราไหมจะกลับไปแบบประทับใจไหมแต่ตอนนั้นผมคิดว่าไม่รู้ ทีนี้ ผมมองว่าจุดเด่นของเราเนี่ยเรามีแม่โจ้ คือแม่โจ้มีเนี่ยเหมือนมีคณะท่องเที่ยว ของ ซี แบค ไม่ทราบมีภาควิชาการโรงแรมอะไรบ้างไหมครับ มีใช่ไหมครับเนี่ยครับ อ๋อเลิกแล้วคือคือผมมองว่าถ้าผม นั่งเครื่องบิน หรือ มีทุนน้อยหน่อย ผมนั่งรถไฟ มาลงหลังสวนหรือนั่งเครื่องบิน ไปลงที่สุราษฎร์ธานี ก่อนจะมาเนี่ยผมต้องจัดทริปที่จะเดินทางมาเนี่ย บริษัทหรือองค์กรหรือคนกลางเหมือนที่ ลุงไข่บอกแล้วว่า center ฝ่ายประสานงานตรงนี้ครับ ตรงนี้ บุคลากรตรงนี้ต้อง ต้องเก่งสามารถตอบข้อมูลได้และสามารถจัดทริปให้เขาได้ ถ้าผมบินจากกรุงเทพหรือบินจากจังหวัดไหนก็แล้วแต่มาลงสุราษฎร์แล้ว มีรถตู้ ไปรับกลุ่มของผม ห้าคนแปดคนสิบคนแล้วแต่ที่จะตกลงตั้งแต่ก่อนจะเดินทางมา เสร็จแล้วจัดทริปให้ผม มาพักที่หลังสวนเครื่องบินอาจจะลงตอนบ่าย แล้วพามาหลังสวน เข้าที่พักก่อนจะเข้าที่พักระหว่างทาง จะแวะกินขาหมูนกน้อยก่อนไหม แล้วก็แวะเที่ยวหรือว่าจะเขาเรียกแช่น้ำ น้ำบ่อน้ำร้อนที่ละแมก่อนไหมแล้วเย็นก็เข้าที่พักแล้วก็ทานอาหารเย็นอาหารซีฟู้ดอะไรก็แล้วแต่เข้าที่พัก